The Girl Walk Home Alone at Night เป็นภาพยนตร์ขาวดำแนวแวมไพร์เวสเทิร์นที่ดำเนินเรื่องใน Bad City เมืองสมมุติในอิหร่านที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความตาย เรื่องราวหลักๆเกี่ยวกับ The Girl แวมไพร์สาวผู้โดดเดี่ยวที่สวมชุดชาดอร์ เธอออกล่าเหยื่อในเวลากลางคืนโดยพุ่งเป้าไปที่ผู้ชายที่ชั่วร้ายและน่ารังเกียจ เช่นเจ้าพ่อค้ายาพ่อเล้าและคนติดยาเสพติดเธอทำตัวเป็นศาลเตี้ยในเมืองนี้ ในขณะเดียวกันก็มีอาราชายหนุ่มรูปหล่อที่พยายามหาเลี้ยงชีพและดูแลพ่อที่ติดเฮโรอีนของเขา วันหนึ่งอาราชได้เจอกับเดอะเกิร์ลโดยบังเอิญ และความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาก็เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขา แม้ว่าเดอะเกิร์ลจะเป็นแวมไพร์และมีด้านที่มืดมิด แต่อาราชก็มองเห็นความเปราะบาง หนังเน้นบรรยากาศที่เหนือจริงภาพสวยงามแบบขาวดำและดนตรีประกอบที่โดดเด่นมีบทพูดไม่มากนัก แต่เน้นการแสดงออกทางสายตาและอารมณ์ สะท้อนถึงความโดดเดี่ยวความรุนแรงและความรักในโลกที่มืดมิด